สวยสุดสยามขอนำเสนอเรื่องราวของการปรับโฉม 12 คน 12 เคส พวกเขากลับเปลี่ยนกันเป็นคนละคนจนคุณเองแทบจะจำไม่ได้ทีเดียวครับ และวันนี้ถึงคิวของแม่ค้าขายหมูครับ เธอมีปมในใจเรื่องกรามใหญ่จนเพื่อนล้อ ผิดไหมถ้าในชีวิตนี้เธอฝันอยากจะเป็นนางแบบ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเธอถูกปรับโฉมจนความฝันของเธอเป็นจริง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาเจอกันกับผมภูนาถคุณพลินนะครับและรายการสวยสุดสยามครับรายการที่ทำให้คุณสวยและหล่ออย่างสมบูรณ์แบบนะครับเรายังคงเดินหน้าตามติดอยู่กับเรื่องราวของ 12 คนครับที่ผ่านเข้าสู่ การปรับโฉมกับ SLC และสวยสุดสยามของเรานะครับวันนี้เราจะได้พบกับคุณยุ้ยครับเธอเป็นแม่ค้าขายหมูอยู่ในตลาดเลยทีเดียวแต่ว่าฝันเธอไกลฝันเธอใหญ่กว่านั้นครับเธออยากเป็นนางแบบครับนี่และปัญหาของเธอไม่ได้อยู่ที่ความมั่นใจแต่อยู่ที่เธอบอกว่าใบหน้าของเธอแล้วก็รูปหน้าของเธอนั้นใหญ่แล้วก็มีกระดูกตรงกรามเนี่ยอย่างที่เธอไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่แล้วก็บอกว่าถูกเพื่อนล้ออยู่บ่อยๆนะครับเธอจึงเดินหน้าเข้าสู่โครงการนี้ครับแล้วก็บอกว่าแหมอยากได้รับการปรับโฉมเหลือเกินนะครับทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับได้รับฟังแน่นอนนะครับแล้วก็วางแผนที่จะเดินหน้าในการปรับโฉมกับเธอแต่ก่อนที่เราจะพบกับการปรับโฉมของคุณยุ้ยในวันนี้เรามาทำความรู้จักกับเธอกันก่อนดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ ยุ้ยค่ะ ผู้เข้าร่วมโครงการสวยสุดสยามซีซั่นที่ 1 นะคะค่ะยุ้ยเป็นคนที่หน้าค่อนข้างบานมาก เพื่อนชอบล้อว่าอีบ้ากามอะไรอย่างเงี้ยจมูกแบน มันไม่ได้แบบเลวร้ายขนาดนั้น แต่ว่าเวลามีคนมาพูดกับเราแบบนี้ทุกวันทุกวันเรามีความรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นปมเราอะค่ะ อย่างแรกเลยใช่ไหมคะก็คือใบหน้าค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่หน้าใหญ่มาก คือเหลี่ยมเลยค่ะ หน้าบานเลย แล้วก็มีจมูกนะคะ จมูกที่มีสันแต่ด้วยอะไรไม่ทราบไม่มีปลายเวลาถ่ายรูปออกมาแล้วมันแบบไม่มีมิติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยมีความรู้สึกว่า หน้าเรามันแบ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 นมากๆ คือความใฝ่ฝันยุ้ยยุ้ยอยากเป็นนางแบบ แล้วด้วยความที่ว่ายุ้ยหน้าบาน แล้วนางแบบที่ยุ้ยเห็นในทีวีตามนิตยสารทั่วไปคือหน้าเขาเรียวจมูกโด่งคือหน้าเขาได้รูปทุกสัดส่วน แต่หน้าเราอ่ะมันไม่ได้เหมือนเขา เราก็เลยมีความรู้สึกว่าหน้าอย่างเงี้ยจะไปประกวดนางแบบ มันได้หรอมันไม่ได้อะค่ะ
เป็นไงบ้างครับได้รู้จักกับเธอแล้วเห็นหน้ากันชัดๆตามสมควรนะฮะแล้วก็ปัญหาของเธอนะครับกับคุณยุ้ยไปแล้วนะครับ มาดูซิว่าการวางแผนในการปรับโฉมของเธอจะเป็นไปในทิศทางใดนะครับกับแม่ค้าขายหมูที่มีปัญหาในเรื่องของกรามใหญ่ ช่วงหน้ากับสวยสุดสยามครับ สนับสนุนโดย SLC สยามเลเซอร์คลินิก
ความอยากสวยของเราอ่ะมันก้าวผ่านความกลัวไปแล้ว
ก้าวข้ามจุดนั้น
แล้วเราก็มายืนตรงความกล้าแทน ถ้าอยากสวยคือเราต้องกล้า
สนับสนุนโดย SLC สยามเลเซอร์คลินิก กลับเข้าสู่รายการสวยสุดสยามกันนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราอยู่กับเคสของคุณยุ้ยครับแต่ก่อนที่จะเริ่มต้นเดินหน้าปรับโฉมกันนะครับในช่วงนี้ฮะผมมีพิธีกรรับเชิญนะครับจากช่วงสวยหรรษานะครับมายืนอยู่ข้างๆสักหน่อยดีกว่านะฮะขอเชิญทุกท่านนะครับพบกับคุณนุ้ยครับสวัสดีครับคุณนุ้ย
สวัสดีค่ะพี่อัน
โอ้โหสีสันสดใสสวยวันสวยคืนนะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
ถึงเรียกว่าสวยสุดสยามนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
นะครับเอาละฮะเรามาพบกับทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับกันเลยดีกว่านะฮะเพราะฉะนั้นมาเริ่มต้นพบกับท่านแรกนะครับคุณหมอดานะครับเรียนเชิญครับคุณหมอดาครับ
ค่ะ อ่า เรียนเชิญคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะดีค่ะ
ครับผมนะครับแล้วก็คุณหมอตุ๊กครับ รวมถึงคุณหมอทีด้วยนะครับสวัสดีครับคุณหมอตุ๊กครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณหมอค่ะ
สวัสดีคุณหมอทีครับเห็นหน้าคุณหมอแต่ละท่านแล้วก็มั่นอกมั่นใจขึ้นมาทันทีนะฮะแต่ว่าตอนนี้ฮะเราต้องให้ทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคุณนุ้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ได้มาทำความรู้จักกับ
น้องยุ้ยกันก่อน
คุณยุ้ยกัน
ใช่ค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะยุ้ยค่ะยุ้ยเป็นคนที่หน้าค่อนข้างบานมากเพื่อนชอบล้อว่าอีบ้ากามอะไรอย่างเงี้ยจมูกแบน มีสันแต่ด้วยอะไรไม่ทราบไม่มีปลายเวลาถ่ายรูปออกมาแล้วมันแบบไม่มีมิติอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยมีความรู้สึกว่า หน้าเรามันแบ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 นมากๆคือความใฝ่ฝันยุ้ยยุ้ยเป็นนางแบบแล้วด้วยความที่ว่ายุ้ยหน้าบานแล้วนางแบบที่ยุ้ยเห็นในทีวีตามนิตยสารทั่วไปคือหน้าเขาเรียวจมูกโด่งคือหน้าเขาได้รูปทุกสัดส่วนแต่หน้าเราอ่ะมันไม่ได้เหมือนเขาเราก็เลยมีความรู้สึกว่าหน้าอย่างเงี้ยจะไปประกวดนางแบบมันได้หรอมันไม่ได้อะค่ะ
โอ้โหพี่อ่านไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่ารูปลักษณ์นี่นะคะจะส่งผลถึงสภาพจิตใจของคุณยุ้ยได้ขนาดนั้น
ใช่ครับหลายคนอาจจะบอกว่าอ้าวก็เอ๊ะจริงๆแล้วสิ่งที่คุณยุ้ยทำในชีวิตประจำวันก็ไม่ได้เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาสักเท่าไหร่
ใช่เป็นคนแม่ค้าขายหมู
แต่ผมจะบอกว่าบางครั้งเรื่องของความสุขตั้งแต่เราตื่นขึ้นมาเรื่องของความมั่นใจเรื่องของความพึงพอใจกับตัวเอง
ค่ะ ใช
อันนี้เป็นเรื่องของปัจเจกมากๆนะครับแล้วแต่บุคคลนะครับอยากจะลองปรับอยากจะลองเปลี่ยนเราแค่บอกให้รู้ว่ามันมีทางเลือก
่ ใช่ค่ะ
ที่เขาสามารถจะเลือกได้ด้วยตัวของเขาเองเท่านั้นเอง
แล้วก็เลือกที่จะดูดีขึ้นได้
ต่อให้จะกลับไปขายหมูเหมือนเดิมก็ยังขายหมูยังมีความสุขมากขึ้นได้ในทุกๆวันเป็นต้นนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะเชิญคุณยุ้ยมาในรายการเลยเพื่อจะได้พบกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแบบ
ใช่ค่ะ ตรงนี้เลย
ตรงหน้าเห็นๆกันเลยจะได้วิเคราะห์วางแผนการปรับโฉมกับสวยสุดสยามวันนี้สักครู่เดียวครับ
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่วงสวยหรรษาค่ะช่วงที่ทำให้คุณสวยได้
สวัสดีค่ะ คุณสวยดี
สวยล้ำนำเทคโนโลยี
และมีสาระค่ะ
แขกรับเชิญที่นั่งข้างๆน้องตรงนี้นะคะชื่อน้องวีวีนะคะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะส
เฮ้ยสวัสดี
ะ
วัสดีค่ะ
ค่ะ
แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ชื่อวีวีค่ะวิภาวีวงดีค่ะ
อื
น้องวีวีนะคะก็
ม มาพูดคุยเรื่องอะไร
เป็นหนึ่งในผู้มีประสบการณ์ที่ มีผิวที่คล้ำ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ เปลี่ยนแปลงตนเองใช่จนตรงวันนี้เนี่ยขาวผ่องเป็นยองใยนะคะแสบ
เปลี่ยนแปลงอืม นะ
ค่ะ
ตาก็
บอกเรานิดนึงเนาะ
เนาะ
ว่ามีวิธีการยังไงบ้าง
ใช่บอกเคล็ดลับกับเรานิดนึง
อืม
คุณพี่ต้องถามก่อนคุณพี่รู้จักกลูตาไทโอนไหมคะ
รู้จัก
เนี่ยแหละค่ะรับประทานมาเป็นอาหารเสริมค่ะ
อ๋อ
ใช่
ใช้กลูตาไทโอนเป็นอาหารเสริมเพื่อให้ผิวขาวสดใสขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่เราเอารูปติดบัตรกันมาเลยค่ะ
ประทับตาจริงว่าเรียนจริงๆค่ะ
ใช่ไหมคะ เขียนข้างล่างว่าอะไรโอนสิทธิ์ให้ผู้อื่นไม่ได้
ค่ะ
โอนความดำให้คนอื่นไม่ได้
ไม่
ขอประทานโทษแค่ sorry
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ยพี่ เอาจริงๆคือ
จริงๆค่ะ
อย่าเรียกว่าคล้ำเลยเรียกว่าดำดีกว่า
อืม
เราเป็นคนที่เกิดมาแล้วมีผิวสีนี้เลยหรือว่าเราไปทำอะไรมาคะ
คือป .5 ป .6 ไปทะเลทุกอาทิตย์เลยค่ะแล้วก็
อ๋
adventure
ใช่แต่เกิดมาไม่ใช่เป็นคนผิวดำอะไร
อชอบ outdoor
adventure girl
ตั้งแต่เกิดแต่คนผิวสองสีอยู่แล้ว
สวัสดี อ๋อแล้วทีนี้เราจะมีวิธีเลือกซื้อเลือกหากลูตาไทโอนมารับประทานกันอย่างไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีมากมายหลากหลายยี่ห้อและชนิด
ใช่ คือสังเกตจากส่วนประกอบนะคะที่เขาบรรจุลงไปนะคะแล้วก็
ค่ะ
ผ่านอย.เนาะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณน้องวีวีมากๆเลยนะคะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ขาว
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ใส
ค่ะ
มากค่ะ
นะคะด้วยกลูตาไทโอนกับเรานะคะก็เช่นเคยนะคะขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆนะคะจาก
ค่ะ
Daughter ทองหล่อซอย6ค่ะแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะคะกลูตามิโอพลัส by I Wish ค่ะในช่วงสวยหรรษาวันนี้เรา3คนขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จมูกไม่ชัดตาไม่ชัดนะคะแล้วก็ดุดุอ่ะ
แสดงว่ามี
ก็อยากให้เขาดูหวานๆนะคะ
ดูหวานหวานเปลี่ยนลุคจากสาวประเภท2ให้ดูเป็นผู้หญิงหวานขึ้น
ค่ะ ค่ะ ให้ดูเป็นผู้หญิงหวานขึ้น
โอ้โห
สนับสนุนโดย SLC สยามเลเซอร์คลินิก กลับเข้าสู่รายการสวยสุดสยามกันต่อเลยดีกว่านะครับช่วงนี้ครับ
ค่ะ อย่างที่สัญญากันเอาไว้นะคะว่าเราจะเชิญคุณยุ้ยมานั่งคุยกันสดๆตรงนี้เลยค่ะ
ใช่ครับแล้วตอนนี้คุณยุ้ยนะครับนั่งอยู่ในรายการนะครับต่อหน้าแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของเราแล้วนะครับสวัสดีคุณยุ้ยก่อนเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณยุ้ยอายุเท่าไหร่แล้วผมถามคร่าวๆพื้นฐานสักนิดนึง
เดือนนี้ก็อายุ28แล้วค่ะ
มีครอบครัวแล้วหรือยังคะ
มีแล้วค่ะ แต่งงานมาตั้งแต่ปี53
อ่า
ครับผม คุณยุ้ย นึกยังไงถึงลุกขึ้นมาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็เข้าสู่การปรับโฉมกับรายการสวยสุดสยามกับ SLC ครับ
คือตัวยุ้ยมีความฝัน ฝันว่าอยากจะเป็นนางแบบ แต่นางแบบที่เราเห็นกันคือมันไม่ใช่อ่ะหน้าเขาเรียว หน้าเขามีจมูก แล้วคือหน้าตาจิ้มลิ้มอะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่ใช่ ตรงกันข้ามกับนางแบบหมดเลย เราก็เลยอยาก หาอะไรที่มันแบบว่าทำให้เราสวยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคุณยุ้ยไม่กลัวเหรอ
คือความกลัวตรงเนี้ย คือความอยากสวยของเราอ่ะ มันก้าวผ่านความกลัวไปแล้ว
ก้าวข้ามจุดนั้นมาแล้ว
แล้วเราก็มายืนตรงความกล้าแทน ถ้าอยากสวยคือเราต้องกล้า
ครับแปลว่าที่เดินเข้ามาที่นั่งอยู่ตรงนี้วันนี้ครอบครัวรู้สามีรู้
ที่จะตัดสินใจ ค่ะ รู้หมดเลย เขาก็บอกว่าให้ทำจมูกก่อนทำไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เขาก็ไม่ได้ห้ามอะไรนะคะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
เอาละฮะ
มากๆ
ถ้าอย่างนั้นนะครับยังไม่รู้นะว่าการปรับโฉมจะเป็นไปในทิศทางใดและจะมี่ตรงจุดไหนบ้างนะครับซึ่งตรงนี้น่าจะอยู่ในดุลพินิจของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับได้ลองพูดคุยกับคุณยุ้ยดูครับผม
ใช ของแพทย์ค่ะ พูดคุยกับน้องยุ้ยนะ
ก็ น้องยุ้ยมีจุดไหนที่กังวลใจเป็นพิเศษไหมคะในร่างกายของ
คือยุ้ยเป็นคนหน้าบาน แล้วทุกคนที่แบบเพื่อนรอบข้างที่เขาเคยทำงานด้วยกัน เขาชอบล้อว่าหน้าเหลี่ยม คือปัญหาใหญ่ๆเลยคือรูปหน้าค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ทางคุณหมอที่มีความเห็นยังไงไหมคะ
ครับ มีความฝันว่าอยากจะเป็นนางแบบ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยถ้าเราได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่เราต้องการแล้วเนี่ยคิดว่าจะมีผลที่ดีกับชีวิตประจำวันกับคนรอบข้างยังไงอะครับ
ยุ้ยว่าถ้าเราทำแล้วเราสวยขึ้น คนรอบข้างเรา ยุ้ยว่าเขาน่าจะ happy แล้วก็อยู่แล้วเขามีความสุขกับเรา เพราะว่ามองแล้วรู้สึกดีเหมือนวิวสวยๆมาอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ย หนูก็ว่าดีนะคะ น่าจะเป็นทางที่ดีขึ้น
ครับ
ค่ะ คุณหมอตุ๊กค่ะ
ค่ะ น้องยุ้ยมีความตั้งใจอะไรเป็นพิเศษไหมคะว่าหลังจากที่สวยแล้วเนี่ยเรามีเป้าหมายอยากจะทำอะไร หรือเป็นอะไร
คือยุ้ยอยากเป็นนางแบบ คือหุ่นได้โอเค แต่หน้าไม่ผ่าน ยุ้ยก็เลยแบบว่าถ้าสมมติว่าสวยแล้วเราอาจจะมีโอกาสมากขึ้นกว่านี้ก็ได้อะค่ะ
อืมครับผมนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันละกันนะครับสำหรับ
ค่ะ
การที่ตั้งใจอยากลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีกว่าผมเชื่อว่าไม่ว่าจะด้วยเหตุผลหรือวิธีการใดแค่อยากจะดีกว่าเดิมก็ดีอยู่แล้วอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราให้เวลากับทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสักครู่ครับคุณผู้ชม
เปลี่ยนแปลงตัวเอง ใช่ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะคุณหมอน้องยุ้ยค่ะคุณหมอเห็นว่ายังไงบ้างคะน้องควรที่จะปรับโฉมยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะเขารูปร่างค่อนข้างดีนะคะผอมผอมมากเลยแต่ว่า
อาผอมผอมอยู่แล้วใช่
เขาจะมีโหนกแก้มที่ค่อนข้างเด่นในความรู้สึกของหมอนะคะ
อาโหนกแก้มสูง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะจมูกไม่ชัดตาไม่ชัด นะคะแล้วก็ดูดุอ่ะ
แสดงว่ามี เรื่องให้ทำหลายอย่างอ๋อดูดุใช่ๆๆ
ดู รู้สึกไหมดูดุดุดูหน้าดูไม่หวาน
อืมถ้าอย่างงั้นเรามีวิธีทำให้น้องเขาดูหน้า
ค่ะค่ะ
soft ลงหวานขึ้นไหมคะคุณหมอ
คือรูปหน้าที่เป็นเหลี่ยมเป็นอะไรมาเนี่ยมันจะดูเหมือนกับ
อา
เป็นผู้ชายเป็นนักเลง
อืมอืม
ดูเป็นนักเลง
เราจะต้องดูให้
อืม
soft ไปเนี่ยมันจะรูปหน้าเรียวมันจะดูสวยกว่าดูเนียนกว่า
ค่ะ หน้าเรียว
แล้วก็อาจจะปรับตาให้แบ๊วให้แววขึ้นเนี่ยมันจะดู เป็นดูตาหวานขึ้นนิดนึงนะครับมันจะได้ดู
อา
soft กว่าอันนี้
อะหน้าแล้วตาแล้ว
อ่า
ค่ะ
มีส่วนอื่นที่คุณหมอคิดว่าน่าจะต้องปรับไหมคะ
ก็แน่นอนคือจมูกเพราะว่าเราจะทำให้เขาชัด
ใช่
อ๋อใช่น้องเขาจมูกดูแบน
ขึ้นนะคะ
ใช่
ค่ะ
ดูไม่มีมิติ
ดีก็เรื่องผิวเป็นไงคะ
ในส่วนของผิว
ผิวน้องเขาก็ไม่มีปัญหานะคะค่อนข้างเรียบเนียนแล้วก็ไม่มีรอยของสิวอะไร
ผิวก็ดู ค่ะ
ค่ะ
สักเท่าไหร่นะคะ
อ๋อเพราะฉะนั้นเรื่องผิวก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยหลักๆเลยก็คือโครงหน้า
ค่ะค่ะดูแล้ว
ใช่ครับโครงหน้าครับ
ดวงตาแล้วก็จมูก
ค่ะ
โอ้โฮ
ค่ะ ค่ะ
นุ้ยยังแอบเห็นค่ะว่าโครงหน้าของน้องเขาเนี่ยเขาเป็นคนโหนกแก้มสูงก็จริงค่ะแต่กลายเป็นว่าแก้มตอบด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ อืมค่ะค่ะ
อันนี้เรา การศัลยกรรมช่วยได้ไหมคะ
การทางศัลยกรรมถ้าบอกว่าโหนกสูงเนี่ย
ค่ะ
ลดได้เราก็เอาออกได้
อืม
อื
อืม
แต่การที่จะทำจริงๆเนี่ยเราต้องมาดูก่อนว่าถ้าอย่างที่บอกนุ้ยบอกว่าแก้มเขาตอบ
ม ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
เราก็ต้องไปมองว่าถ้าเราลดลงไปยิ่งหน้าก็ยิ่งเล็กลดลงทั้งหมดมันก็ไม่ใช่
อ๋องั้นเราก็ต้อง
อืม
เราต้องไป
เติมเข้าไปสิคะ
เราก็ต้องไปทำส่วนที่
อืมอืม
ตอบเนี่ยให้มันอิ่มขึ้นมามันก็จะทำให้ส่วนที่สูง
ค่ะเต็มขึ้น อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
เปรียบเทียบแล้วจะเหมือนกับว่ามันต่ำลง
อา
มันต้องดู
ให้ดู balance ขึ้น
โดยครับผมตรงนี้มากกว่าคือการแก้ไขเนี่ยแก้ได้แต่ว่าวิธีไหนนั่นเองนะ
อืมอย่างงี้ อ๋อ แดดได้ยินน้องยุยเขากระซิบนุ้ยมาว่า เขาเนี่ยมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนกระเทย
อื
อยากจะมีความเป็นผู้หญิงมากขึ้นแบบจะพูดยังไงดีคือน้องอยากจะเสริมหน้าอก
ม อืม อื
คุณหมอคิด
อ๋อ
ม
ว่าการเสริมหน้าอกของน้องเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะทำได้ไหม
คือการเสริมหน้าอกเนี่ย มันก็ช่วยให้มันเป็นความภูมิใจความมั่นใจ
<chuckles> ความมั่นใจใช
นะฮะความมั่นใจขอ่งผู้หญิงที่แบบว่าแต่งตัวง่ายขึ้นสบายดูเป็นทรวดทรงมีดูหน้าดูหลังที่จะไปบอกว่าหน้าหลังเหมือนกันมันก็จะขาดความมั่นใจใช่ไหมฮะเพราะนั้นก็โอเค
แต่งตัว <chuckles> อ๋อ <chuckles> ใช่ใช่ค่ะถูกต้องค่ะคุณหมอ
การเสริมหน้าอกเนี่ย ปัจจุบันมันก็ถือว่าปลอดภัยแล้วล่ะนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือซึ่งมันก็มีวัสดุที่ใช้กันซิลิโคนเป็นหลักเนี่ยใส่เข้าไป
ค่ะ
เทคนิคก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายหรอกแต่ว่ามีการพัฒนาการมาว่าเราจะใส่ทางไหนจะใส่ชั้นไหนที่มันจะดูธรรมชาติกว่าแล้วซิลิโคนก็จะมีแบบ
ค่ะ
รูปร่างที่เป็นเลียนแบบธรรมชาติมาอีกที่เรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นหยดน้ำทรงหยดน้ำมาซึ่งมันจะดูแก้ไขเรื่องที่บอกว่าเป็นบล็อกที่บอกว่าเป็น
ค่ะ อืม อ่าใช่ใช่ค่ะเห็น
คล้ายๆกลมๆมาตั้งอยู่
เห็นขอบขอบ
นะฮะอันนี้ก็เป็นวิวัฒนาการซึ่งมันก็ทำกัน ค่อนข้างปกติแล้วนะครับตอนนี้ช่วยได้เยอะนะครับ
อ๋อก็คือ ช่วยได้เยอะเลยใช่ไหมคะโอ้ตายแล้วแอบสนใจเองนะคะเนี่ย <chuckles> อย่างนี้เนี่ยก็
ครับผม <laughs> ได้เลยครับ
เราก็วางแผนเอาไว้ว่าจะให้น้อง
ค่ะ
ทำตาทำจมูกใช่ไหมคะแล้วก็
ค่ะ น่าจะนะคะก็อยากให้เขาดูหวานๆนะคะ
อืม ดูหวานหวานเปลี่ยนลุคจากมั่นใจไม่มั่นใจว่าเป็น
ค่ะ
สาวประเภทสองให้ดูเป็นผู้หญิงหวานขึ้น
ค่ะ ให้ดูเป็นผู้หญิงหวานขึ้น
โอ้โห ตื่นเต้นมากเลยค่ะอยากจะรู้จังเลยว่าหลังจากปรับโฉมแล้วน้องเขาจะออกมาสวยขนาดไหนนะคะ
ค่ะ
นะ
ทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับกำลังประชุมวางแผนกันสำหรับการปรับโฉมอย่างละเอียดทุกขั้นตอนเลยครับแต่ตอนนี้ครับการปรับโฉมครั้งแรกของคุณยุ้ยพร้อมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาตามติดแล้วก็ให้กำลังใจเธอและเตรียมพบกับการเปลี่ยนแปลงของเธอไปพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มต้นกันไปแล้วสำหรับการปรับโฉมครั้งแรกของคุณยุ้ยเลยนะครับเดี๋ยวเราได้เห็นเธอแน่นอนนะครับกับแต่ละขั้นตอนที่เดินหน้าไปพร้อมๆกันกับการเข้าใกล้ความฝันของเธอคนนี้สัปดาห์หน้ามาดูกันต่อนะครับว่าการปรับโฉมของเธอจะเดินหน้าต่อไปในทิศทางใดนะครับรวมถึงเมื่อปรับโฉมเสร็จสิ้นแล้วเธอจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้ขนาดไหนกับสวยสุดสยามครับส่วนวันนี้นะครับใครที่รอพบกับคุณหมอดาอยู่พร้อมกับสารพัดคำถามนะครับคุณหมอดามีคำตอบให้ในช่วงนี้กับอยากสวยช่วยได้ครับและอย่าลืมนะครับกลับมาเจอกันนะฮะทุกวันพุธนะครับเที่ยงคืนแบบนี้ทางททบ.5 วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปพร้อมกับช่วงนี้เลยนะครับหมอดารออยู่แล้วครับอยากสวยช่วยได้ครับ
ค่ะเข้าสู่ช่วงสวยช่วยได้นะคะวันนี้โจทย์เป็นคุณสอนค่ะอายุ50กว่าปีนะคะคุณสอนมีโจทย์ว่า ใต้ตารู้สึกว่า ต้องทำตาหรือเปล่าคะเพราะดูอ่อนล้าแล้วก็ดูเหนื่อยมีแต่คนทักว่าดูเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เท่าที่ดูโดยรวมเนี่ยรูปหน้าสวยอยู่แล้ว
ค่ะ
เรียกว่าสวยสมวัยเลยฮะใช่
สมวัยแล้วค่ะ
ดวงตาก็ค่อนข้างสวยไม่ต้องทำศัลยกรรมหรอกครับอาจจะใช้สารเติมเต็มช่วยนิดหน่อยให้ดูใต้ตาเต็มขึ้นแค่นี้ก็ดูไม่เหนื่อยแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ คือสารเติมเต็มที่ว่านี่คืออะไรเหรอคะคือเราต้องผ่าตัดไหมคะ
ครับไม่ต้องผ่าตัดครับปัจจุบันใช้เป็นสาร
ไม่ต้องผ่าตัดนะคะ
hyaluronic acid
ค่ะ
ตรงไหนที่เราเห็นแล้วมีคอลลาเจนมีเนื้อที่บุ๋มลงไปแล้วก็เติมให้เขาเต็มขึ้นมาแค่นั้นเอง
มี สารพวกนี้นี่ ผ่านอย.ไหมคะตกค้างหรือเปล่าคะอันนี้อาจจะมีคนถามค่ะ
แน่นอนฮะ <coughs> แน่นอนทุกอย่างที่จะ ใช้กับร่างกายต้องผ่านอย.เสมอ
ค่ะค่ะ
เรียกว่าหลายประเทศทั่วโลกเลยแล้วก็ผ่านไปปี2ปีเขาก็หายหมด
ค่ะ อื
ครับ
มคือไม่ควรถาวรว่างั้นเถอะค่ะ
ครับไม่มีสารตกค้างอะไรครับ
ค่ะโอเคค่ะมีอย่างอื่นอีกไหมคะที่จะทำนอกเหนือจากตาในเรื่องของสารเติมเต็ม
ครับ ครับโดยทั่วไปก็อาจจะเป็นแค่เรื่องยกกระชับผิวนิดหน่อยให้ดูสดใสขึ้นแค่นั้นเองครับไม่ถึงขั้นศัลยกรรมอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ อื มค่ะ ค่ะก็อาจจะมีการใช้เครื่องมือเทคโนโลียีที่ในช่วยในเรื่องของการกระชับผิวนะคะ
เทคโนโลย ครับ ใช่ปัจจุบันก็มีอัลตราซาวด์
ค่ะก็จะมีเทคโนโลยีอัลตราซาวด์นะคะมี RF อะไรเงี้ยสรุปแล้วคุณสอนไม่ต้องเจ็บตัวนะคะไม่ต้องผ่าตัดด้วยนะคะก็แค่อาจจะใช้สารเติมผิวนิดหน่อยมีสารเติมเต็มนะคะแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของเครื่องมือนิดนึงที่มาช่วยที่ทำให้ยกกระชับนะคะสรุปแล้วโอเคนะคะคุณสอนสวยช่วยได้ค่ะ
RF ครับมาช่วยกันครับ ครับ ใช่ครับ